สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำแกงอ่อมนะครับ อ่อมเนื้อใส่ ผักรวม นะครับเนาะหรือว่าใส่ผักรวมพี่น้อง ใส่ นี่ทั้งใบ ผักอีเลิศ ถั่ว แล้วก็ มะเขือ ถั่วฝักยาวนี่แหละครับ เนื้อเฮาก็ได้เนื้อแก้มครับส่วนแก้มของงัวนะครับเนาะของวัวหรือว่าส่วน แก้มของวัวเฮาสิมาเฮ็ด อ่อมกินแซ่บๆมื้อนี้ครับพี่น้อง ผักของเฮาก็มีผักรวมพี่น้องผักมะเขือถั่วแล้วก็กะหล่ำ ใบ ชะพูหรือว่า ผักอีเลิศพี่น้อง เครื่องก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเครื่อง ที่เราเตรียมไว้ก็มีพริกตะไคร้ หอมหัวแดง ข่านะครับเตรียมไว้ตะโขลกใส่กันแล้วก็ตำใส่กันนะครับเนาะ นี่คือเนื้อครับเนื้อส่วนแก้มของงัว นะครับเนาะส่วนแก้มของวัวที่เรา เลือกคัดสรรมาวันนี้นะครับ แล้วก็มี ตะไคร้ใบมะกรูด นะครับ เตรียมรอรับชมนะครับ อันเฮาก็มาตำเครื่องให้แหลกๆ ตำพริกตำ เครื่องให้ แหลกละเอียดค่อยไปคั่วกับเนื้ออีกทีนะครับ ตำพริก ตำเครื่องพี่น้อง เอาแบบหยาบๆครับหยาบๆนิดนึงบ่ต้องตำ แหลกครับพี่น้อง ตำพอหยาบๆพอเครื่อง หอมเฮา มีกลิ่นหอมนะครับเนาะ ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง ถือว่าโอเคแล้วครับเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมคั่วกับเนื้อ หลังจากเราคั่วแล้วก็ คั่วเครื่องก่อนครับเครื่องกับ เนื้อมันเข้ากันพี่น้อง คั่วไปเรื่อย คั่วจนกว่าเนื้อมันสิสุกนะครับเนาะเพราะว่า เนื้อมันสุกยากจักหน่อย เตรียมน้ำล้างครกไว้แต่ใส่นะครับเนาะสูตรอีสาน ต้องใส่น้ำล้างครกพี่น้องมันจั่งแซ่บ ก็รวนเนื้อไปเรื่อยพี่น้อง รวนหรือว่าคั่วเนื้อไปเรื่อย จนเนื้อมันเปื่อยจักหน่อยพี่น้องมันจั่งกินง่ายนะครับเนาะ ก็คั่วไปเรื่อยครับพี่น้อง คั่วเนื้อไปเรื่อย คั่วเนื้อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ให้เนื้อมันสุกทั่วกันซะก่อนพี่น้อง เร่งไฟจักหน่อย เดี๋ยวพี่น้อง สูตรเด็ด อ่อมเนื้อใส่ผักรวม ใส่บักเขือแหน่ ใส่ผักอีเลิศแหน่ บักถั่วฝักยาว แล้วก็กะหล่ำปลีพี่น้อง รอติดตามนะครับเด้อ ว่าสิเป็นรสชาติออกมาแบบใดเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดฝาหม้อดูนะครับว่ามันเป็นจั่งใด หม้อก็เดือดได้ที่แล้วพี่น้อง ผักเริ่มยุบแล้วครับไปที่นี่ เฮาก็มาเติมผักลงไปอีกนิดนึงพี่น้อง ผักที่มันเปื่อยง่ายนะครับเนาะ คือผักอีเลิศหรือว่าชะพลูครับ อันนี้ก็พี่น้องฮู้บ่อีหยังนี่ครับนี่ หัวดีปลีนะครับนี่ คนใต้เขาเอิ้นดีปลี เผ็ดแฮงเลยพี่น้องนี่ ใส่ไปเลย เด็ด ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ ใบชะพลูหรือว่าผักอีเลิศใส่ไปพี่น้อง ฉีกไป ขาดไม่ได้ สมุนไพรชั้นหนึ่งใส่ลงไป เติมน้ำไปนิดนึง เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที โอเคครับ ปิดฝาทิ้งไว้ 10 นาที เฮาจะค่อยมาติดตามเนาะครับเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง รอติดตามนะครับเด้อ โอเคครับ สำหรับเมนูวันนี้ก็ได้อ่อมเนื้อใส่บักเขือพี่น้อง พร้อมสมุนไพร เสร็จสิ้น หอมกรุ่นไปทั่วบ้านเลยครับ บ้านข้างๆยังได้กลิ่นเลย นี่นะครับพี่น้อง อ่อมเนื้อใส่ผักรวม หรือว่าใส่บักเขือมันก็ได้ พร้อมสมุนไพรลงไปนิดนึงพี่น้อง เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง กลิ่นหอมรสชาติ หอมยั่วยวนชวนใจให้รับประทาน มาเด้อพี่น้อง อ่อมเนื้อใส่ผักรวม หรือว่าอ่อมเนื้อใส่บักเขือ พร้อมสมุนไพรชั้นหนึ่ง แล้วเรียบร้อยครับ